สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่บ้านสบายดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยโรค ปลอดภัยจากอันตรายต่างๆนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูออยและคุณครูผู้บริหารโรงเรียนภาวนาพิมลพิทยาค่ะนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ สีชมพูสดใสของเรานะคะ วันนี้ภาพพื้นหลังสีสดใสสวยเลยนะคะ เหมือนคุณครูออยใช่ไหมคะ ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาไทยกันเรื่องนะคะ การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะ คุณครูก็ได้ มีคำถามและการตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปนี้นะคะจะเป็นบทเรียนง่ายๆนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนสนใจนักเรียนตั้งใจเรียน นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้าใจและสามารถที่จะทำตามเรียนรู้และได้ข้อมูลที่หลากหลายเลยนะคะ นักเรียนคะ นะคะ การตั้งคำถามและการตอบคำถามเชิงเหตุผลที่ จากการที่เราฟังและดูข้อมูลข่าวสารเราดูนิตยสารดูข้อความต่างๆนะคะ คือการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลที่มาจากเรื่องที่ฟังและดู จะทำให้นักเรียนสามารถสรุปใจความสำคัญของเรื่อง และยังสามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือในการที่อ่านได้มากขึ้น รวมทั้งได้รับความรู้หรือข้อคิดที่นำไปใช้ประโยชน์ในการ ฟังและการดูด้วยนะคะนะคะ เป็นการตั้งคำถามและตอบคำถามที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ทำให้เรานะคะ มีข้อมูล มีข่าวสาร มี หลักฐานที่น่าเชื่อถือนะคะ ในการตั้งคำถามและตอบคำถามนะคะ นะคะ ต่อไปดีกว่านะคะ การตั้งคำถามนะคะ และการตอบคำถามเชิงเหตุผลเนี่ยก็จะมีแนวทางนะคะ แนวทางในการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ ขึ้น จัดให้นักเรียนได้ดูเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สาระสำคัญของเรื่องคืออะไร อันนี้สำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะตั้งคำถามและตอบคำถามนั้น เราจะต้องรู้สาระสำคัญของเรื่องก่อนนะคะ ว่าเรื่องราวนั้นคืออะไร ใจความสำคัญนั้นคืออะไรของเรื่องนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ ลำดับที่สองนะคะ ใช้คำว่าทำไมหรือเหตุใดในการตั้งคำถาม เพราะว่าเป็นคำที่ใช้ในการ ถามนะคะหาเหตุผลเป็นการตั้งคำถามเพื่อที่จะต้องการคำตอบนั่นเองนะคะมาดูลำดับต่อไปนะคะลำดับที่สามค่ะเรื่องราวมีเหตุผลเพียงพอที่จะเชื่อถือได้หรือไม่นะคะการตั้งคำถามและตอบคำถามเราต้องเน้นถึงว่าเรื่องราวนั้นมีเหตุผลอย่างไรมีเหตุผลเพียงพอไหมที่จะ เป็นที่น่าเชื่อถือนะคะของผู้ที่ได้อ่านและได้ดูนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะนักเรียนข้อที่สี่ค่ะ ข้อคิดหรือความรู้ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้คืออะไรนะคะไม่ใช่ว่าเราจะตั้งคำถามและตอบคำถามได้เพียงลอยๆอย่างเดียวโดยที่ไม่มีจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายนะคะการที่เราจะตั้งคำถามนะคะเราต้องรู้ว่า สามารถที่จะนำความรู้ที่เราตอบคำตอบหรือการตั้งคำถามและการตอบคำถามเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ ได้ไหมนะคะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่นำไปใช้ในการประยุกต์ใช้ใน การเรียนรู้ใน การปฏิบัติตนนะคะหรือในงานต่างๆได้หรือไม่อันนี้คือประโยชน์ของการได้รับความรู้จากการตั้งคำถามและการตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะวันนี้คุณครูออยก็ได้นำตัวอย่างของบทความบทความหนึ่งนะคะในการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลให้นักเรียนลองอ่านดูนะคะเป็น ตัวอย่างง่ายๆนะคะเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะนะคะตัวอย่างของครูออยวันนี้นะคะเป็นเรื่อง โลกร้อนช่วย ลดโลกร้อนนะคะ เอ่อเป็นการใช้ถุงผ้านะคะเรามาอ่านกันเลยนะคะตอนนี้ทุกรายการมีการนำเสนอให้ประชาชนหันไปให้ความสนใจและรณรงค์ลดโลกร้อนด้วยการใช้กระเป๋าผ้าช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นลดการใช้ถุงพลาสติกเพราะว่าการทำลายถุงพลาสติกโดยการเผาไหม้นั้นทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศอย่างมากมีผลเสียกับอนาคตต่อไปข้างหน้าซึ่งทั่วโลกก็รณรงค์กันอยู่ เพราะสนับสนุนลดโลกร้อนกันทั้งนั้นซึ่ง หนูก็มีกระเป๋าผ้าอยู่หลายใบเหมือนกันพี่ที่แผนกให้มาบ้างมารับแจกฟรีบ้างสรุปว่ามีอยู่หลายใบเลยใช้สะดวกไม่เชยหรอกค่ะเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมกันมากๆเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยก็หันมาหิ้วกระเป๋าผ้ากันถ้าสกปรกก็ซักได้หนูอยากชวนเพื่อนๆให้หันมาใช้กระเป๋าผ้ากันเยอะๆเพื่อช่วยลดโลกร้อนค่ะ นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของบทความนะคะที่เราจะมาเป็นตัวอย่างในการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ดูและฟังนะคะนะคะ การตั้งคำถามเนี่ยจากบทความข้างต้นนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะการตั้งคำถามและตอบคำถามครูออยจะมีอยู่สอง คอลัมน์เห็นไหมคะ เห็นไหมคะสองคอลัมน์มาดูคอลัมน์แรกนะคะคำถามนะคะข้อที่หนึ่งทำไมการใช้กระเป๋าผ้าจึงช่วยลดโลกลดโลกร้อนได้นะคะนะคะคำถามข้อที่หนึ่งคำถามนี้นะคะมีคำตอบเชิงเหตุผลว่า ทำให้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกจึงลดขยะที่เป็นพวกพลาสติกเพราะการทำลายขยะประเภทพลาสติกจะมีมลพิษมากนะคะอันนี้คือคำตอบเชิงเหตุผลนะคะในการตอบคำถามที่เราตั้งคำถามเมื่อสักครู่นะคะเรามาดูคำถามต่อไปนะคะคำถามตัวอย่างที่สองนะคะข้อที่สองนอกจากกระเป๋าผ้าแล้วมีอย่างอื่นที่แทนถุงพลาสติกได้อีกหรือไม่อันนี้คือคำถามนะคะเรามาดูคำตอบกันบ้างนะคะคำตอบคือมีเช่นตะกร้าภาชนะต่างๆประเภทกล่องใส่อาหารถ้วยจานชามใช้แทนถุงพลาสติกใส่อาหารหรือใบตองที่ใช้ห่อขนมแทนใส่ถุงพลาสติกนะคะอันนี้เป็นทั้งคำถามและคำตอบเชิงเหตุผลที่ได้จากการดูและการฟังนะคะสรุปความรู้วันนี้นะคะเรื่องของการตั้งคำถามและการตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูนะคะทำให้สามารถวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือและนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะนำคำถามและคำตอบนี้ ไปเป็นความรู้ไปเป็นแนวทางไปเป็นการ ประกอบในการเรียนรู้เรื่องต่างๆได้นะคะเป็นการฝึกทักษะในการตั้งคำถามและตอบคำถามเพื่อ เอ่อแสดงถึงความน่าเชื่อถือของบทความนั้นๆนะคะ นะคะวันนี้นะคะสุดท้ายแล้วนะคะคุณครูก็มีงานเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากนักเรียนนะคะไม่ยากเลยนะคะแบบฝึกหัดค่ะนะคะแบบฝึกหัดท้าย คลิปนี้ของครูออยไม่ยากเลยนะคะถ้านักเรียนได้ดูคลิปตั้งแต่ต้นนะคะและฟังการอธิบายจากคุณครูออยนะคะวันนี้นะคะแบบฝึกหัดของครูออยก็คือจะให้นักเรียนนะคะฝึกการตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่อ่านและที่ดูนะคะจากเรื่องที่คุณครูอธิบาย ยกตัวอย่างให้นะคะเรื่องปลาโลมากับสิงโตนะคะให้นักเรียนอ่านให้เข้าใจและทำความเข้าใจและต่อจากนั้นนักเรียนเห็นไหมคะตารางด้านล่างให้นักเรียนนะคะตั้งคำถาม และตอบคำถามเชิงเหตุผลนะคะ ยกตัวอย่างมานะคะ สักสองคำถามนะคะนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ รักษาสุขภาพและมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีและสมบูรณ์และร่าเริงนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคุณครูออยนะคะ และก็คุณครูทุกท่านจากโรงเรียนภาวนาพิมลพิทยานะคะ ขอบคุณที่ได้รับชมคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ